Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up 180, you're my. Now put your hands in the air, shake your body down slow.
180 ด้วย
Go and bring
เรื่อยๆยาวๆ
it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Dragon Hatch2 นั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะ100นะครับผมทุนวันนี้มา เหมือนเดิมโมโจด้วยนะครับผมมาดู ลุยเหมือนเดิม เพิ่มเติมได้กำไร มามังกรน้ำนะ เอ้ยยังไม่ถึง <coughs> สวย ฟรีเกมต้องมาแล้วแหละรอบนี้ อีกประมาณกี่ตัว4ตัวตั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ราชินีมังกรได้ตื่นแล้ว โอเคนะครับผม ได้มาเท่าไหร่97 บาทโอเคไม่ถึง100ด้วย ของจริงไหมล่ะ เบ็ด10 บาทไปเลยครับผม บวกไปคอมโบไหลไปนั่นแหละสวย <coughs> อุ้ยหลังกระดาน180ด้วย เรื่อยๆยาวๆ โอเค ตื่นอีกรอบแล้วนะครับผม วันนี้น่าจะตื่น2รอบแล้วแหละ <coughs> จ่ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ดีที่มันไหลเรื่อยๆนะ เป็น40ไปเลยแล้วกัน ถ้าเข้าก็ปังอ่ะคนดู ก็ยังคุ้มกว่า ถึงจะเสี่ยงแต่ก็คุ้ม อุ้ยล้างกระดานไปดูดิ อย่างที่ผมบอกมันคุ้มนะ ถึงจะเสี่ยงนะ แต่ก็ไม่แนะนำทำตาม เข้าดีหวานเจี๊ยบอ่ะ <coughs> โอ้สุดยอด จัดไปแบบตึงๆนะครับผม 1,300 ไปกันต่อนะฮะ ไหลรัวๆไหลยาวๆไหลเป็นน้ำ มายังไงครับผมมาดู โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับผมกับเกม Dragon Hatch นะครับผมคนดูนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้คนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมคนดูสวัสดีครับ